ร็อกเกอร์ใจสั่งมาเสกโลโซจูงมือภรรยาคู่ชีวิตการวิภากรไปส่งลูกสาวสุดที่รัก น้องกวางกรกวี เหินฟ้าไปเรียนระดับ high school ที่ประเทศอังกฤษค่ะ หลังลูกสาวอ้อนคุณพ่อคุณแม่มานานถึง 2 ปี งานนี้นะคะแม้บรรยากาศการร่ำลาจะเต็มไปด้วยรอยยิ้มของพ่อแม่ลูก แต่เสกโลโซก็เผยว่าแอบเสียน้ำตาลูกผู้ชายด้วยความเป็นห่วงลูกมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะค่ะ
เป็นห่วงมากโอ้ยผมเป็นห่วงมากผมไม่เคยจากเขานานขนาดนี้นะ แล้วเสร็จแล้วก็ รู้สึกว่า <laughs> เขาจะไปจริงๆเหรอเนี่ยอยากจะไปจริงๆเหรออะไรเงี้ย
คุณพ่อเสกกังวลเรื่องชีวิตลูกสาวในแดนไกลไม่แพ้เรื่องฉาวล่าสุดของตัวเองเลยนะคะ เมื่อสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวภาคเหนือ แสดงความไม่พอใจที่ร็อกเกอร์สุดฉาวคนนี้สูบบุหรี่บนเวทีคอนเสิร์ตในงานประจำจังหวัดเจ้าตัวจึงออกปากสัญญาว่าจะไม่ทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแบบนั้นอีกแล้วล่ะค่ะ
แหมนิดเดียว action นิดเดียวมันเป็นการแสดงหรอกนะฮะไม่มีอะไรหรอกตอนนี้ก็คงเพลาๆลงหน่อย <laughs> ก็คงจะต้อง ปรับปรุงตัวนิดหน่อยผมเองเป็นคนค่อนข้างที่จะ เฮลเฮลหน่อยจิโกจิโกหน่อยในสังคมส่วนใหญ่ถ้าไม่ชอบกันเราก็ต้องปรับปรุงตัวนะครับต้องปรับปรุงตัว ก็ทำได้อยู่นะ
แสดงว่าต่อไปนี้จะไม่เห็นพี่เสกสูบบุหรี่บนคอนเสิร์ตอีกแล้ว
ใครอยากพิสูจน์ว่าเสกโลโซจะรักษาสัญญาได้หรือไม่นะคะ ต้องตามไปจับตากันในคอนเสิร์ตที่เขาจะปะทะวงเขาควายเพื่อชีวิตคาราบาว ในงานคอนเสิร์ตการกุศล แสงแห่งหวัง 14 มกราคมนี้ ที่สนามกีฬาการท่าเรือแห่งประเทศไทยค่ะ